วัน สอง วันมานี้ครับในเน็ตเนี่ยเราอาจจะเห็นว่ามีการแชร์โพสต์เกี่ยวกับ CapCut เยอะมากเลยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นไปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับประมาณว่าใครใช้อยู่ควรจะเลิกใช้ได้แล้ว ควรจะแบน CapCut ไปเลย สาเหตุหลักๆครับก็เป็นเพราะว่าทาง CapCut เนี่ยมีการเปลี่ยนข้อตกลงในการใช้งานใหม่ ไล่ข้อตกลงหรือว่านโยบายอันใหม่เนี่ยฮะมันดูฉ้อฉลมากนะครับเหมือนประมาณว่า CapCut เนี่ยจะเป็นเจ้าของผลงานทุกอย่างที่คุณอัปโหลดเข้าไป แน่นอนสิครับ ใครได้ยินหรือว่าอ่านเจออย่างนี้ก็ต้องสะดุ้งแน่ๆนะครับทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอฮะ แล้วเราเนี่ยจะทำคอนเทนต์ไปเพื่ออะไรในเมื่อทำแล้วอัพเข้าไปตัดเนี่ยบริษัทเขาสามารถเอาผลงานของเราไปเคลมเป็นของตัวเองได้อย่างนั้นเลยหรือเปล่า คลิปนี้ครับเดี๋ยวผมจะเอาบทวิเคราะห์มาเล่าให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วไอ้ประเด็นที่ดราม่ากันเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วสุดท้ายเพื่อนๆเนี่ยจะแบนหรือว่าเลิกใช้ CapCut ไหมอันนี้ก็ลองตัดสินใจได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมขอเท้าความกันยาวๆนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ใช้อยู่แล้วก็คงรู้นะครับว่า CapCut เนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง แต่สำหรับใครที่ไม่ได้เป็น Content Creator หรือว่าไม่เคยใช้ CapCut แล้วเห็นประเด็นดราม่าแต่อยากรู้เนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมจะขอพูดถึงตัว CapCut ให้รู้จักกันคร่าวๆก่อน เสร็จแล้วก็จะปูทางไปสู่ประเด็นดราม่าต่อนะครับใครที่รู้จักมันอยู่แล้วก็ขออภัยไว้ล่วงหน้า หรือไม่ก็อาจจะกด skip ไปก็ได้ฮะ CapCut เนี่ยจัดว่าเป็นแอป หรือว่าโปรแกรมตัดต่อที่ได้รับความนิยมสูงมากเลยครับในช่วงหลังเนี่ยผมว่าแอปมันก็ดีนะฮะมาปฏิวัติวงการ Content Creator ได้เลยนะครับอย่างสมัยก่อนเนี่ยใครจะทำคอนเทนต์ใครจะตัดงานต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ หรือไม่ก็พูดง่ายๆว่าต้องเป็นคนตัดต่อได้ เนื่องจากโปรแกรมและแอปตัดต่อเนี่ยมันมีแต่ของใช้งานยากๆ เปิดมาก็งงแล้ว หรือพวกที่มันใช้งานง่ายจริงๆ basic จริงๆเนี่ยมันก็ง่ายจนไม่มีฟีเจอร์อะไรเลยนะครับทำคุณภาพออกมาได้เหมือนกับว่าคุณเนี่ยไปทำสไลด์ยืน present อะไรต่างๆ หน้าห้องมากกว่า แต่พอ CapCut เข้ามาเนี่ยครับ มันก็เหมือนเป็นจุดตรงกลางนะฮะ มันทำให้ทุกคนสามารถสร้างคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้น ด้วยหน้าตาหรือว่า ยู ไอ อะไรต่างๆ ที่มันใช้งานได้ง่าย มีเทมเพลตในตัวเยอะ และคือแต่ละอันเนี่ยมันก็ดี มันใช้งานได้จริงนะครับ พวกฟอนต์ฟิลเตอร์อะไรต่างๆ มันก็ให้มาแบบโอเคเลยนะครับ ในขณะที่พวกโปรแกรมตัดต่อระดับโปรเนี่ยฮะ มันก็ทำได้เหมือนกัน แต่ต้องใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์ของ CapCut เนี่ยลากๆใส่ๆจบนะครับ พวกฟิลเตอร์เทมเพลตเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับ Content Creator มือใหม่ และด้วยความที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้คนเนี่ยหันมาเป็น Content Creator ได้ง่ายขึ้น ที่สำคัญอีกอย่างครับ คือไอ้ CapCut เนี่ยมันมีทั้งรูปแบบแอปพลิเคชัน แล้วก็ Web Based บนเบราว์เซอร์เลยนะครับ ภาพจำอีกอย่างของโปรแกรมตัดต่อระดับโปรทั้งหลายเนี่ยก็คือมันกินสเปคโหดใช่ไหมใครจะใช้ต้องมีคอมเทพ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่มีคอมเทพ มีแต่มือถือหรือไม่ก็โน้ตบุ๊กสเปคบ้านๆ จะให้ซื้อเครื่องเทพมา นอกจากต้องมาเรียนรู้โปรแกรมแบบว่ายากๆแล้วนะครับ ก็ต้องมาควักเงินก้อนใหญ่อีก ในขณะที่ CapCut เนี่ยคุณโหลดใช้งานในมือถือได้เลย หรือในคอมก็มีเป็นทางเลือกด้วยนะครับ เป็นแอปก็ support ทั้ง Windows และ Mac และประเด็นคือมันไม่กินสเปคเท่าไหร่ครับ พวกเครื่อง basic basic เนี่ยสามารถใช้งานได้แล้ว แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้มีฟีเจอร์ระดับโปรมืออาชีพมากมายเท่าไอ้พวกโปรแกรมสาย cinema ที่เขาใช้งานกันนะครับ แต่คนทั่วไปเนี่ยก็ไม่ต้องการขนาดนั้นไงฮะ เราแค่ต้องการทำคอนเทนต์เฉยๆอย่างคลิปของผมเนี่ยง่ายๆแบบนี้แค่ cut ชนอาจจะมีการใส่เอฟเฟกต์บ้างนิดหน่อย CapCut ก็เอาอยู่สบายๆแล้วเผลอๆเหลือเฟือด้วยซ้ำฮะ ใครไม่อยากลงแอปก็สามารถตัดในเบราว์เซอร์ได้อีกนะครับ เขามีตัว Online Editor คุณแค่อัพ footage เข้าไปจะลากและวาง หรือว่าจะไปลิงก์มาจากตัว Google Drive Dropbox ก็ได้เหมือนกันนะครับ แถมพอตัดเสร็จแล้วเป็น Final Clip เนี่ย อัพขึ้น YouTube อัพขึ้น TikTok ได้เลย ตัวระบบเนี่ยมันก็ไป Optimize ให้เหมาะสมกับแพลตฟอร์มนั้นๆไปด้วย ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือมันมีตัวที่ให้ใช้ฟรีนะครับและไอ้ตัวฟรีเนี่ยความสามารถมันก็เพียงพอสำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว หรือถ้าใครลองใช้แล้วติดใจก็สามารถจ่ายเป็น subscription รายเดือนเพื่อใช้ฟีเจอร์เพิ่มเติมในราคาที่ถือว่าถูกมากๆนะครับเมื่อเทียบพวกแอประดับโปรทั้งหลาย ข้อดีทั้งหมดนี้ครับแน่นอนมันถึงทำให้แอปเนี้ยกลายเป็นแอปตัดต่อยอดฮิตยอดนิยม เราได้เห็นลุงป้าที่แทบไม่เคยใช้คอมหันตัวเป็น Content Creator ได้ก็เพราะแอปนี้เลยครับ แต่ก็นั่นแหละฮะของฟรีหรือว่าของถูกและดีเนี่ยมันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอยู่บ้างนะครับ ข้อดีต่างๆของมันเนี่ยจริง ๆ แล้วมันก็เกิดมาเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจเช่นเดียวกันนะครับ เจ้าของ CapCut เนี่ยคือ ByteDance แล้ว ByteDance เนี่ยเป็นบริษัทสัญชาติจีน เป็นเจ้าของ TikTok นะครับ แล้วไอ้แพลตฟอร์มพวกนี้ฮะมันก็ไม่เคยขึ้นชื่อเรื่องความเป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ ประเด็นอื้อฉาวเอง CapCut ก็พอมีอยู่บ้างนะครับ อย่างเช่นในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ผู้ใช้ก็ร่วมกันกล่าวหา CapCut ว่าเอาข้อมูลส่วนตัวเนี่ยไปแสวงหากำไร มีการฟ้องร้องแบบกลุ่มกันเกิดขึ้นนะครับ จากกรณีที่ CapCut เนี่ยเอาข้อมูลส่วนตัวทั้งตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ที่อยู่ข้อมูลทาง Biometrics อะไรต่างๆเนี่ยไปขายเพื่อทำประโยชน์ด้าน Marketing และยิง Ads ครับ อีกมุมที่เราต้องมองกันเลยก็คือ ด้วยความที่ ByteDance เจ้าของ CapCut และ TikTok เนี่ยเขาเป็นบริษัทจีนนะครับ ด้วยความที่เป็นบริษัทจีนเนี่ยมันก็มีความเชื่อว่าจะต้องมีเอี่ยวกับรัฐบาลจีนแน่นอน ภาพลักษณ์ของแอปเนี่ยก็เลยกลายเป็นแนวๆนั้นด้วยนะครับ ตัวแอปก็เลยเป็นประเด็นทางการเมืองให้เล่นกัน อย่างอินเดียและสหรัฐเนี่ยเขาไม่ถูกกับจีน แอปมันก็เลยถูกสร้างภาพลักษณ์ว่ามีเอี่ยวกับรัฐบาลจีนด้วย มีความเชื่อว่าข้อมูลของแอปเนี่ยจะถูกส่งไปจีน และตัวแอปก็ถูกแบนและปลดแบนอยู่บ่อยครั้งตามโมเมนตัมทางการเมืองในช่วงนั้นครับ ซึ่งในความจริงแล้วเนี่ยตัวแอปจะส่งข้อมูลอะไรไปบ้าง มีความเกี่ยวข้องกับรัฐบาลจีนมากน้อยแค่ไหน อันนี้ผมไม่ขอพูดถึงนะครับ เพราะเป็นข้อมูลที่เราเนี่ยไม่สามารถฟันธงได้ แต่จะคิดยังไงก็แล้วแต่มุมมองแต่ละคนไปนะครับ สิ่งที่ผมทำได้ก็คืออ้างอิงข้อมูลจากเน็ตมาเล่าให้เพื่อนฟังเท่านั้นเองฮะดราม่าล่าสุดที่เกิดขึ้นไม่กี่วันก่อนกับกระแสแบน CapCut เนี่ยมันก็ยังอยู่ในประเด็นเรื่องเดิมๆที่ผมเกริ่นมานั่นแหละครับ เรื่องความเป็นส่วนตัวของข้อมูลและความระแวงครับว่าไอแอปพวกนี้เขาจะเอาข้อมูลเราไปทำอะไรบ้าง เพราะสาเหตุนี่นะครับผมถึงอยากเล่าตั้งแต่ต้นไงครับว่าแอปเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามครับ Service ที่มันใหญ่ระดับนี้เขาก็ต้องมี Terms of Service หรือว่าข้อตกลงในการใช้งานอยู่แล้วนะครับ เวลามีอะไรฟ้องร้องกันเนี่ยเขาจะได้งัดขึ้นมาคุยได้ฮะ และประเด็นคือคนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยได้อ่าน Terms of Service กันใช่ไหมฮะ แค่เราติ๊กยอมรับแล้วก็เริ่มใช้กันเลยทั้งนั้น อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ เพราะจะว่าไปแล้วไอ้ข้อความ Terms of Service ทั้งหลายเนี่ยฮะ มันอ่านยาก มันคลุมเครือ อ่านไปก็ไม่ค่อยเข้าใจ ต้องเอาไปตีความกันต่อ ที่สำคัญก็คือมันยาวมากฮะ เสียเวลาอ่านจัด ดราม่าล่าสุดเนี่ยครับ มันเกิดจากทางที่ CapCut มีการอัปเดต Terms of Service เข้ามาใหม่ ซึ่งอันเนี้ยผมขออ้างอิงข้อมูลของทางเว็บไซต์ Mashable Southeast Asia ที่เขาสรุปมาแล้วแล้วกันฮะ หลักๆแล้วครับก็คือไอ้หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงข้อตกลงในการใช้งานเนี่ยก็มีคนไปขุดมันขึ้นมาครับ โพสต์ที่ดูแล้วจะไวรัลที่สุดก็เป็นของช่อง By Myla Holmes ใน TikTok นะครับ เธอทำวิดีโอไว้ครับว่าหยุดใช้ CapCut ซะ ตอนที่ผมกำลังเล่าเรื่องนี้อยู่นะครับ คลิปที่ว่าเนี่ยมียอดวิวประมาณ สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านครั้ง มียอดไลค์กว่า สองจุดสอง ล้านครั้ง และผมคิดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นกว่านี้อีกเยอะด้วยนะครับ พูดง่ายๆว่ามันเป็นคลิปที่ไวรัลมากเลยฮะ ในคลิปเนี่ยมีการหยิบข้อตกลงของ CapCut มาบอกให้เราฟังนะครับ มีเนื้อหาสำคัญว่า CapCut มีสิทธิ์ license ในคอนเทนต์ทั้งหมดที่คุณอัพขึ้นไปบนแพลตฟอร์ม เธออธิบายไปด้วยครับว่า คือถ้าคุณใช้ CapCut เนี่ยเขามีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้กับคลิปของคุณ แม้ว่าคุณจะไม่ได้อัปโหลดมันลงโซเชียลมีเดียอะไรเลยก็ตาม CapCut จะเอามันไปทำอะไรก็ได้ โดยไม่ต้องร้องขอ ไม่ว่าจะเป็นการเอาไปใส่ในโฆษณาของตัวเอง คุณก็ไปบอกให้เขาลบไม่ได้เหมือนกัน อีกอันที่น่ากลัวเลยก็คือ เธอเนี่ยบอกครับว่า copyright และ intellectual property rights เนี่ยยังคงเป็นของคุณอยู่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอัปโหลดเพลงดังๆที่ติดลิขสิทธิ์ เพราะว่าอยากใช้ในวิดีโอเฉยๆเนี่ย พอ CapCut เอาวิดีโอคุณไปใช้แล้วไปโดน flag เรื่องผิดลิขสิทธิ์เนี่ยฮะ อันเนี้ยคุณก็จะซวยนะครับ ไม่ใช่ CapCut ซวย เพราะฉะนั้นเลิกใช้ CapCut กันเถอะ อันเนี้ยจากที่ผมไปลองฟังมาแล้วเปิดใจเป็นกลางดูก็จะพอเห็นภาพครับว่ามันก็เหมือนกับคลิปสั้นส่วนใหญ่จากทาง Influencer ก็คือมีความพยายามโน้มน้าวอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยอาจจะไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดอะไรมากนัก คนที่ฟังไปแล้วเนี่ยก็อาจจะคล้อยตามคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่โดยไม่ได้มองมุมอื่นๆต่อ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับเราเนี่ยควรจะไปดู Terms of Service และวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะครับว่ามันเป็นแบบนั้นได้จริงหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่กระแสคลิปไวรัลเฉยๆหลังจากคลิปนั้นไวรัลไปก็มีแชร์ตามมาอีกเยอะเลยนะครับ ในไทยก็มีเยอะเช่นกันนะครับ อย่างเมื่อคืนเองผมก็เห็นเพื่อนๆผมแชร์มาเยอะมาก ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้คิดอะไรนะครับ ทุกวันนี้ผมไม่ได้ใช้ CapCut อยู่แล้ว ช่วงแรกที่ทำช่องผมก็ใช้ CapCut เหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมหันมาใช้แอปตัวอื่นแล้วก็เลยไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่ยังไงครับผมก็มองว่าประเด็นนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจก็เลยหยิบมาเล่าให้ฟังฮะ ด้าน Terms of Service ตัวเต็มของ CapCut ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันที่อัปเดตมาเมื่อวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ผมขอแปลเป็นไทยเลยแล้วกันครับ จะได้ไปเร็วๆ เขาเนี่ยเขียนมาว่า ยกเว้นในกรณีที่มีการระบุไว้อย่างชัดเจนในข้อกำหนดเหล่านี้ คุณหรือเจ้าของเนื้อหาที่คุณส่งมา ยังคงเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์และสิทธิ์ในการใช้ทรัพย์สินทางปัญญาอื่นใดในเนื้อหานั้น อย่างไรก็ตาม โดยการส่งเนื้อหาของผู้ใช้ผ่านทางบริการของเรา คุณรับทราบและตกลงว่าคุณอนุญาตให้เราอัปโหลดเนื้อหานั้นขึ้นไปยังเซิร์ฟเวอร์ของเรา และให้สิทธิ์แก่เรา รวมถึงบริษัทในเครือตัวแทน ผู้ให้บริการ พันธมิตร และบุคคลเกี่ยวข้องอื่นๆในการใช้เนื้อหานั้นโดยไม่มีเงื่อนไข ไม่สามารถเพิกถอนได้ ไม่ผูกขาด ปราศจากค่าลิขสิทธิ์ และสามารถโอนสิทธิ์ต่อได้ทั้งหมด เพื่อใช้ในการแก้ไข ดัดแปลง ทำซ้ำ สร้างงานลอกเลียนแบบ แสดง เผยแพร่ ถ่ายทอด แจกจ่าย และหรือจัดเก็บเนื้อหาของคุณเพื่อให้บริการแก่คุณ ถ้าอ่านกันตามนี้ประเด็นที่เราแชร์กันมันก็ไม่ได้ผิดเลยนะครับ มันมีส่วนที่บอกแบบนั้นจริงๆ แต่ก็นั่นแหละครับ อย่างที่ผมว่าไปตอนแรกครับ ปัญหาของ Terms of Service สำหรับคนทั่วไปเนี่ยก็คือการตีความ เราต้องมาอ่านและตีความเพิ่มเติมนะครับ ถ้าคุณจะตีความแบบที่เขาแชร์มา มันก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราตีความในมุมมองอื่นๆ มันก็สามารถทำได้อีกเช่นเดียวกัน อย่างของ Mashable ที่ผมอ้างอิงมาเนี่ยก็มีการยกมุมอื่นมาให้เราพิจารณาเพิ่มเติมด้วยนะครับ เว็บไซต์บอกมาว่าที่อินฟลูคนดังคนนี้เขาพูดมา มันก็เหมือนจะใช่แหละ แต่แพลตฟอร์มอื่นมันก็มีข้อตกลงคล้ายๆกันนะ และมันก็ไม่ได้หมายความครับว่าบริษัทเนี่ยจะเอาคอนเทนต์ของคุณไปเคลมว่าเป็นของตัวเอง ยังไงคุณก็ยังเป็นเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญาอันนั้นอยู่ดี เพียงแค่ตามหลักการแล้ว มันอาจจะทำให้ CapCut เนี่ยสามารถเอาคอนเทนต์ของคุณไปใช้ในโฆษณาและยกเครดิตให้คุณได้ ยกตัวอย่างเช่นเป็น ad ที่เอาโพสต์ของทาง user ออกมาโปรโมท อันเนี้ยเพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ แล้วแต่คนจะมองเลยใช่ไหมฮะ บางคนก็อาจจะคิดว่ามันไม่โอเค หรือบางคนอาจจะคิดว่ามันไม่เป็นอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ อารมณ์ประมาณเพื่อนๆเนี่ยโพสต์อะไรสักอย่างลงโซเชียล เสร็จแล้วก็เจอเพจข่าวเนี่ยมีการแคปโพสต์ของเพื่อนๆไปทำข่าวไปทำประเด็น หรือว่าโพสต์รีวิวร้านอาหาร แล้วเจอร้านนั้นเนี่ยแคปโพสต์เพื่อนๆไปยิง ad นั่นแหละครับ อาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว แต่มันก็ให้ feeling ประมาณนั้นเลย ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะรับได้หรือรับไม่ได้ก็แล้วแต่มุมมองไปฮะ หลังจากที่ประเด็นนี้มันไวรัลขึ้นมา ก็มีอีกช่องหนึ่งของ TikTok นะครับ คุณชอน เอส วี วี ช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อความใน Terms of Service ตรงๆ อยู่แล้วนะครับ เขาทำของเคส CapCut มาด้วยเช่นกัน ลงไปเมื่อ หนึ่ง วันที่แล้ว ยอดวิวประมาณ ห้าหมื่น กว่าๆก็คืออาจจะยังไม่ได้ไวรัลอะไรมากนะครับ แต่ก็ถือเป็นประเด็นที่น่าสนใจเช่นกันครับ คุณชอนเขาบอกมาครับว่าที่ CapCut ทำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร TikTok และ Instagram ก็มีเนื้อหาข้อตกลงประมาณเดียวกัน ซึ่ง License เนี่ยฮะมันอนุญาตให้แอปสามารถโชว์คอนเทนต์ของคุณได้ นอกจากนั้นครับ มันเหมือนเป็นการอนุญาตให้ทำการบีบอัดวิดีโอ และเขาเนี่ยคงไม่เอาวิดีโอคุณไปลงใน ad หรอกใช่ไหมฮะ แม้ว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยเขาจะทำได้ก็ตาม แต่ในความเป็นจริง ถ้าเขาจะทำเขาคงติดต่อมาขออนุญาตคุณอยู่ดีแหละ คุณชอนบอกมาเพิ่มเติมด้วยครับว่าที่เรากลัวกันเนี่ยกลัวกันผิดจุดแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรหรอก สิ่งที่น่ากลัวจริงๆก็คือฟีเจอร์ เอ ไอ ที่ใส่มาใน CapCut ล่าสุดมากกว่า เพราะว่า Terms of Service เนี่ยมันระบุไว้ครับว่าฟีเจอร์ เอ ไอ ใน CapCut เนี่ยมันมีการใช้ third party เข้ามาครับ อย่างเช่นตัว Runway Stable Diffusion Google YouTube Flux แล้วก็ Luma นะครับ อันเนี้ยคุณต้องไปดู terms ของพวก service นั้นๆเอง ง่ายๆก็คือพวก third party และ เอ ไอ ที่เอามาใช้ใน CapCut เนี่ยไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของ CapCut แต่อย่างใด และถ้ามีอะไรเกิดขึ้น CapCut เขาบอกไว้ชัดเจนในข้อตกลงนะครับว่าเราไม่เกี่ยวแล้วหนึ่ง อันเนี้ยมันก็เลยทำให้คนที่ใช้ฟีเจอร์ เอ ไอ บน CapCut เนี่ยต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เอ ไอ แต่ละตัวด้วยนะครับว่านโยบายแต่ละเจ้ามันเป็นยังไง ซึ่งเรื่องนี้แหละฮะมันเป็นอะไรที่น่ากลัวกว่าอันแรกด้วยซ้ำเพียงแค่คนไม่ได้พูดถึงมันเท่านั้นเอง กลับมาเข้าประเด็นเดิมกันต่อนะครับ อันเนี้ยว่าตามตรงแล้วจะตกใจหรือไม่ตกใจก็แล้วแต่นะครับ เพียงแค่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้วบน TikTok กับ Instagram ผมแค่เอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ ลองไปอ่านบนแพลตฟอร์มเหล่านั้นเนี่ยมันก็มีข้อตกลงคล้ายๆกันอยู่ แต่สำหรับกรณี CapCut เนี่ยผมเข้าใจนะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ เพราะยังไง Instagram กับ TikTok เนี่ยมันถือเป็นโซเชียลมีเดียแบบว่าถ้าเราตั้งใจโพสต์ลงโซเชียลมีเดียอยู่แล้วเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้แคร์เรื่องความเป็นส่วนตัว หรือว่าการเอาคอนเทนต์เนี่ยไปใช้ต่อมากมายเท่าไหร่ แต่ CapCut นี่มันไม่เหมือนกัน เพราะว่า CapCut คือโปรแกรมตัดต่อ จะเอาคอนเทนต์เราไปใช้กรณีเดียวกับโซเชียลมันก็คงไม่ได้ใช่ไหมฮะ แต่ก็อย่าลืมไปฮะว่า CapCut หลังๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่แอปตัดต่อแบบออฟไลน์อีกต่อไปแล้วนะครับ มันมีพวกฟีเจอร์คลาวด์อะไรต่างๆเข้ามาด้วย เขาทำตัวคล้ายๆโซเชียลมากขึ้นไปทุกที พวกข้อตกลงที่ว่าเอาคอนเทนต์คุณไปใช้เนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ต้องเอาคอนเทนต์คุณไปใช้ตั้งแต่การไปตัดต่อบนคลาวด์แล้วแหละครับ ตามที่ผมเข้าใจนะก็คือถ้าคุณอัพคลิปลงไปแล้วต้องการใส่เอฟเฟกต์บนคลาวด์เนี่ยอันเนี้ยก็เท่ากับว่า CapCut จะมีการแก้ไขคอนเทนต์ของคุณแล้วนะฮะแม้ว่าจะเป็นตามคำสั่งคุณก็ตาม ผมจึงมาคิดครับว่าการออก Terms of Service อันใหม่จากบริษัทเนี่ยเป็นการปกป้องตัวเองมากกว่า ในฐานะผู้ใช้เราคงไม่ต้องคิดอะไรกันมากนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ มันเป็นความสบายใจของแต่ละคนอยู่ดี แม้ว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำอะไรอย่างที่เรากลัวกันสุดๆ แต่ Terms of Service เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปตีความยังไงนะครับ ในกฎหมายเขาสามารถทำได้ เพียงแค่ถ้าเขาจะทำเนี่ยมันก็คงน่าเกลียดมากนะครับ มีที่ไหนฮะอยู่ดีเอาคลิปคุณไปใช้โดยไม่ได้ขออนุญาตเนี่ยต่อให้ไม่ผิดกฎหมาย ยังไงเขาก็ต้องโดนกระแสต่อต้านอย่างหนักจนบริษัทเสียชื่อเสียงแล้วนะครับ ซึ่งระดับเนี้ยผมคิดว่าเขาก็ไม่น่าจะทำนะ ย้ำอีกทีนะครับ คลิปนี้ผมได้แต่เอาข้อมูลมาเล่าและสรุปให้ฟังเฉยๆ เพื่อนๆจะคิดยังไงก็แล้วแต่บุคคลไปนะครับ ถ้าใครไม่สบายใจในการใช้ CapCut เนี่ยก็มีแอปอื่นๆ ที่ไม่มีข้อตกลงแบบที่ว่าเนี่ยอีกหลายอันอยู่นะครับ ลองศึกษากันดูฮะ และถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe ผมหน่อยละกันนะครับ ไว้ครั้งหน้าถ้ามีอะไรน่าสนใจ ผมจะไปเล่าให้ฟังอีก วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ